หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ยเครื่องมันช้าโอ้ เครื่องช้า
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
โอ้โหเห็นสีน้ำตาลตรงนี้ไม่อยากจะกดเลยเว้ย
かしこまり
ลุ้นมา
System call. Generate aerial element.
อืม
Burst.
ตา ลุงนี่ลุงกลางวันนี่ เฮ้ย โตะเย้ได้โตะแล้วเว้ยโตะว้าว โตะโตะโตะจงเจริญ เออ very good ทุกคนครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็มาเปิดพึ่งตาตอนนี้แม่งเลยก็ ไอดีหลักผมได้ละก็ ไอดีนี้ดีนี้เครื่องนี้ก็น่าจะลบนะดีเครื่องเนี้ย ก็น่าจะลบถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาดูหน่อยนะเพราะผมจะลบละ <laughs> ผมเดี๋ยวผมก็กลับไปเคลียร์อีเวนต์นี้ต่อละโอเคได้โตมาแล้วเว้ย โต๊ะ โหเครื่องแหลกแน่ๆดูสภาพโอ้โห แหลกครับคุณ เออ โอ้โห กว่าจะมา นี่ครับคือที่แบบว่าค่อนข้างจะกากแต่ยังเสือกเลยนะอยู่ ก็ อยู่แค่นั้นเด้อ บอกเลยครับแป๊บเดียวเรียบร้อยนะทุกคน เออ โตะจงเจริญ ว้า แล้วไปออกนี่นะคือโตะที่สุดยอดสุดยอดนะโอเค ก็เราได้มาเรียบร้อยครับเย้ก็เดี๋ยววันนี้ไลฟ์แน่ ไอเกมเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ต้องรีรี reset เครื่องไม่ใช่สิเรียงรีรีรีเกมแล้วก็ไปใส่เครื่องไอเครื่องนี้นะเออ ก็บอกเลยรหัสนี้ก็เดี๋ยวจะโชว์กันนะว่ารหัสนี้เป็นไง
よう、何してるんだ？
ก็โอเคงั้นก็ขอบคุณมากสำหรับดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดไลค์ให้เยอะนะครับก็ถูกได้ต่อมาละ <laughs> ไอ้ตอนแรกก็มีคาดคิดว่าจะได้มันมาไงแบบอัดคลิปมั่วๆแล้วก็แล้วกันมันก็ได้จริงนะโอเค see you again ได้ครับ goodbye แล้วเจอกันใหม่ชาติหน้าชาตินี้อะไรเออพอไลค์ขึ้นรีไลค์ด้วยนะโอเคพอพรุ่งนี้ผมหยุดนะพวกคน bye เจอกันนะ